อ่ะพี่ ถ้าที่ผมถ่ายหน้าจออาจจะไม่ชัดนะ อาจจะมีรอยจุดดำของโทรศัพท์เนาะอันนี้คือโทรศัพท์ Android ที่ผมใช้นะครับคือ Xiaomi Redmi 5 เนาะ ก็จะบอกวิธีทำนะพี่ส่งรูปมันเป็นแบบเนี้ยมันมีวิธีทำให้พี่ค้นหาด้วยตัวเองบางทีพี่อาจจะไม่ต้องพึ่งผมผมสอนพี่พี่ควรจำ ฟังและจำลองไปใช้ดูมันไม่ยากนะ มันไม่ยากนะอ่ะพี่แคปรูปมาเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมอ่ะพี่แคปมาเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมอ่ะผมแคปหน้าจอปั๊บแคปมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมแคปมาเสร็จปุ๊บ รูปตอนนี้มันอยู่ในเครื่องที่ผมแคปหน้าจอไว้แล้วรูปอยู่ในเครื่อง นะ นี่ รูปภาพตอนนี้นะมันอยู่ที่เครื่องผมแล้วนะครับ ทำไงอ่ะพี่ผมจะทำยังไงพี่เห็นเมาส์ตรงนี้นะนี่กดที่ตรงรูปกล้องตรงนี้ได้เลยกดหนึ่งที นะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มี Google ตรงนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีไอแท็บยาวๆขาวๆตรงนี้ให้เข้าไปที่ Google นะกดที่ Google เข้าไปที่ Google นะครับแล้วกดตรงรูปตรงกล้องตรงนี้ที่เมาส์ขยับยึกๆอยู่กดหนึ่งที นะ ถ้า Google พี่ยังไม่ได้อนุญาตสิทธิ์หอกอะไรเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าทำยังไง ถ้า Google พี่ยังไม่ได้อนุญาตสิทธิ์เหี้ยอะไรเลยหรือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอนุญาตปิดการอนุญาตไปก่อนปิด กล้องถ่ายรูปปิดไปไมโครโฟน ยืนยันปฏิเสธ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลโอเคปกติมันจะปิดอยู่แค่นี้ให้พี่เข้าไปที่ Google นะแอป Google เท่านั้นนะ แอป Google เท่านั้น แล้วกดที่รูปแว่นขยะรูปกล้องตรงนี้กดหนึ่งที นะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับพี่จะใช้ข้างบนก็ได้หรือจะใช้ข้างล่างก็ได้ถ้าพี่ใช้ข้างล่างกดอนุญาตสิทธิ์ให้เข้าถึง แล้วเราก็กดอนุญาต มันก็จะขึ้นรูปภาพในตัวเครื่องเรามามันจะเขียนคำว่าภาพแคปหน้าจอภาพหน้าจอหรือถ้าพี่หาไม่เจอมันก็จะอยู่ด้านล่างคำว่ารูปภาพพี่ก็ไปหาภาพมา ผมจะเอาภาพที่พี่แคปมาแล้วผมเก็บเอาไว้ในเครื่องโหลด กดมันขึ้นมาหนึ่งทีใช่ไหมมันค้นหาประมวลผลตอนนี้ของผมมันดำๆขาวๆปล่อยมันไปเพราะว่าความเป็นจริงมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะแต่จอโทรศัพท์ผมก็เป็นนะ ให้พี่กดไปที่คำว่าข้อความ นะครับให้กดไปที่ข้อความนะครับแล้วเอาเมาส์หรือเอามือคลิกตรงนี้หนึ่งทีแล้วเลื่อน แล้วกดคำว่าคัดลอกหรือกดที่ตรงติ่งตรงนี้ มันจะมีติ่งให้กดคัดลอกแต่ถ้าจะเอาง่ายนะแนะนำให้กดตรงนี้เลย ว่าคัดลอกกดออกมา แล้วหลังจากนั้นพี่เอาไป search ใน Google ธรรมดาหรือ YouTube ธรรมดาได้เลย นะพี่จะใช้ YouTube อะไรก็ได้พรีเมียมหรือแว่นหรืออะไรก็ได้ เอาไป search ธรรมดาได้เลยผมเอาเข้า YouTube แล้วกันนะดูซิว่าจะเจอไหมตามที่พี่แต่ว่าเสียงจะไม่เข้าในนี้นะเพราะว่าผมใช้ Android เก่า อ่ะ ผมก็จะวางกดวางเพลสลงไปตรงนี้ แล้วก็กดค้นหานะอ่ะกดค้นหาเสร็จปุ๊บ ดูนะ อันไหนที่พี่คิดว่ามันถูกต้องพี่ลองไล่ฟังเลย ถ้าเกิดว่าพี่หาไม่เจอเฮ้ยจะเอาเสียงแบบเอาเพลงนี้เลยอ่ะเอาเพลงนี้โดยตรงเลยอ่ะทำยังไงล่ะพี่ ไปโหลดโปรแกรมนี้มานะ ไปโหลดโปรแกรมนี้มาเข้า Google Play Store อันนี้นะเข้า Google Play Store กดเข้าไป อันนี้คือคลิปเดียวจบนะแต่ยาวแน่นอนนะ iPhone ส่งไม่ได้แน่นอน เพราะไฟล์ใหญ่จัด เข้า Google Play Store แล้วทำยังไงให้กดที่ช่องค้นหานี้คำว่าค้นหาแอปและเกม ถ้าเป็นภาษา อังกฤษก็จะเขียนว่า search app and program นะ application and game นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วให้พิมพ์คำว่าชาแซมภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ กดภาษาไทยอ่ะ พิมพ์ภาษาไทยนะ โปรแกรมนี้ชื่อว่า SHAZAM Shazam Music นะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งมานะ ผมจะทำการล้างแอปนี้ออกนะ หมายถึงว่าล้างข้อมูลออกดูซิว่าผมจะสอนตั้งค่าพี่ยังไงนะครับ ล้างออกนะ ล้างออกทั้งหมดตกลง อ่ะโอเค เสร็จปุ๊บนะ ให้พี่เข้าไปที่สมมุติว่าพี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เข้าไปที่โปรแกรม Shazam นะครับ เปิดโปรแกรม Shazam ขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรม Shazam ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ของผมมัน login with Google อยู่แล้ว มันก็เลย sign in auto นะ มันก็เลยไม่ได้เป็นอย่างของพี่นะ ถ้าของพี่เปิดขึ้นมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้อ้าวมันทำงานยังไง อะไรยังไง พี่ไม่รู้ใช่ไหม อันดับแรกนะ เพราะว่าถ้าพี่จะต้องการไปหาเพลงแบบในแอปนั้นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ 2 เครื่อง ภายในเครื่องเดียวได้ ถ้าเป็น Android นะ iPhone ได้แค่เครื่องเดียวเหมือนกัน กดที่คำว่า Library หรือตรงรูปคนและรูปเพลงกดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับคำว่านี่ Shazam in Other App นะ มันจะมีคำว่า Shazam from Notification Bar หมายความว่า Shazam เฉพาะบนการแจ้งเตือนของตัวเครื่องเท่านั้นนะบาร์ก็คือข้างบนบนนี้บาร์นี่บาร์อันนี้เขาเรียกว่าบาร์นะ การแจ้งเตือนแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นคำว่า Shazam Pop Up เปิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ go to setting เปิดอนุญาตแสดงทับหน้าจอ อ่ะ ย้อนกลับนะ แล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ try now มันจะพาเข้า YouTube แล้วไอคอนโลโก้ตรงนี้จะเด้งขึ้นมานะ มันจะพาเข้า YouTube ไอคอนตรงนี้จะเด้งขึ้นมา แล้วมันจะเปิดเพลงให้เรา ลองดู
Watch it wash away. New dawn on a different day.
อ่ะคลิกหนึ่งที คลิกหนึ่งทีนะ คลิกมาหนึ่งทีอนุญาต
Show me where the light is. Wake up, Clean the slate. Work out who you are today. Show me where the light is.
นี่เจอแล้วกดคลิกเลย
Show me where the light.
ตรงไหม ตรงไหมอ่ะฟัง
Watch it wash away.
ตรงนะอ่ะโอเคตรงนะ ตามนี้นะ ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งสามารถรันได้ใน TikTok ด้วยอ่ะรันได้ใน TikTok นะ แล้วถ้าพี่จะต้องการข้างบนเนี่ยทำไงอ่ะเลื่อนลงมาแล้วกดที่คำว่าแก้ไขนะของผมตอนแรกชาแซมจะไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้ เดี๋ยวนะ ชาแซมตอนแรกของผมจะไม่อยู่ตรงนี้ ชาแซมตอนแรกของผมจะไม่อยู่ตรงนี้มันจะอยู่ข้างล่างนี้นะให้พี่เอาคำว่า Auto Shazam กับชาแซมขึ้นมาข้างบน กดค้างลากวาง ผมจะมาไว้ตรงนี้ วางเอา Auto Shazam ขึ้นมาด้วยอ่ะ วาง อ่ะโอเคกดเสร็จสิ้น จบนะแล้วเราก็เอาไปเข้าใช้งานใน TikTok หรืออะไรได้เลยตามนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย7 นาที